จืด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 สายล่อฟ้าจืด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 
เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกแล้วนะผมอยู่กับน้องฟิลามินนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นอ่ามินสายฟ้านั่นเองนะผมมันจะ boost อ่าตัวที่เป็นสายฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปลองเล่นตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะหรอยแค่ไหนนะผมซึ่งมันจะใช้ sun อยู่ที่ศูนย์นะครับ recharge อยู่ที่แปดสิบห้ากันเลยทีเดียวชาโขนันโขนะครับผมแล้วก็ damage ของมันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับและเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มันจะหรอยแค่ไหนไปกันเลยเราก็มากันในด่านธรรมดากันดูก่อนนะผมเดี๋ยวเรามาลองดูน้องมิ้นตัวนี้สิไหนไหนอยู่ไหนแล้ววะอยู่นี่นะครับผมอ่าก๊อปปี้ได้มาวะเนี่ยนี่มิ้นก๊อปปี้ไม่ได้นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ขอจัดทีมกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคแล้วครับผมตอนนี้ผมเอาทีมงานสายฟ้ามาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับว่ามิ้นตัวนี้นะครับมันจะหรอยแค่ไหนโอเคจัดไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมขั้นแรกเราก็ต้องวางน้องเห็ดไว้ก่อนนะฮะเออแล้วก็น้องถุงเงินถุงทองต้องมาด้วยนะครับและไอ้ซอมบี้มันก็เดินมาแล้วเรื่อยๆนะครับนี่เราตั้งไว้ก่อนเลยน้องสายฟ้าเหรอสายฟ้าตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมยิงเข้าไปบรรลุธรรมไปก่อนเลยตัวนี้เออไงล่ะโดนเข้าแล้วหนึ่งดอกนะครับหนึ่งกระทงอันนี้ก็น้องเห็ดมาอีกนะผมบูทมิ้นไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวรอน้องมิ้นมาบูทก่อนนะครับ ช็อตไปแล้วนะครับผม wave แรกมาแล้วเหรอโอ้โหเร็วจ้าดนะครับ wave แรกมาเราก็ใช้มิ้นไปเลยนะครับเดี๋ยว ไหนว่ามิ้นอยู่นี่นะผมจัดไปมิ้นช็อตไปเออช็อตไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วมันก็จะ boost ตัวนี้ให้มันแรงขึ้นนะครับผมเพิ่ม buff ไปอาเชได้อยู่นะครับ อันนี้บรรลุธรรมไปเลยพามนี่แน่เดินเข้าไปหนึ่งดอกนะครับผม เออขอไปขอไปอีกเน้นๆครับผมน้องถุงเงินถุงทองมานะฮะเราใช้แต่สายฟ้าอย่างเดียวเลยด่านนี้นี่บอกเลยช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไปดีมากโอ้ด้านล่างครับด้านล่างมาถึงแล้วเหรอช็อตนี่ไม่ใช่ช็อตสิบรรลุธรรมไปก่อนนะครับผมด้านบนตัวหัวเหล็กมาเหรอหัวเหล็กมาใช่ไหม โอเคครับน่าจะไหวอยู่นะครับผมมันช่วยกันช็อตเพิ่มไปอีกนะครับผมมิ้นมาหน่อย ulti ใส่มิ้นไปเลยปึ๊บ นี่แน่มิ้นมาปัญญาเกิดครับผมชนะแล้วเหรอ เร็วมากเลยนะครับ แสดงว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ arena กันดูดีกว่านะครับผมโอเคไปและเราก็มากันที่ arena นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้มันให้เราเล่นแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมช้ำใจมากเลยอุตส่าห์เติมตังค์ซื้อนะครับแต่ไม่ได้นะครับโอ้บ้าบอเลยหลังจากนั้นเกมนี้ก็ช็อตๆไปเลยนะครับเสียใจมากโอเคตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราเล่นให้ถึงหนึ่งร้อยไปเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้ถึงหรือเปล่าโอเคลุยกันเลย เจอกับอะไรเนี่ยมาวูเหรอครับ ไม่รู้ว่าเจ๋งหรือเปล่านะครับนะ มาเลยล่ะครับรอบนี้นะฮะเราขอเตรียมการน้องมิ้นไปไหนแล้ววะเนี่ยมิ้นไปก่อนเลยนะครับก่อนเพื่อนเลยนี้นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอ่าตัวสายฟงสายฟ้าไปนะครับไหนวะเนี่ยอันนี้บลูเบอรี่สายฟ้าไปด้วยเดี๋ยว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 โอเคแล้วก็ บรรลุธรรมดีไหมว่าหรือว่าตัวถุงเงินถุงทองครับเอาเงินไปสักอันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวขอเตรียมการลองแผนใหม่ดูสินะครับอ่าเอาเห็ดไปนะครับแล้วก็ น้องมิ้นตัวนี้ไปด้วยสักหนึ่งนะผมโอเคขั้นแรกนะครับเราก็ต้องวางเห็ดไว้ด้านหน้าก่อนเลยนะผมเออเห็ดไว้ให้เต็มนะครับ นี่หนึ่งสองนะครับผมสามสี่ห้านะครับเพื่อที่จะบูตพระอาทิตย์มาเยอะๆนะครับไม่รู้ว่าจะเจ๋งหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ตัวนี้ไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้ก่อนแล้วก็น้องสายฟ้าตัวนี้ไปนะครับผมหนึ่งสอง สามแล้วก็สี่ไปเลยนะครับผม ไหวไหมเนี่ยโอเคห้าไปเลยประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันครับผมมาลองดูกันซิว่าแผนนี้มันจะ work หรือเปล่านะครับลุยกันเลยไปมาเลยครับน้องมิ้นตัวนี้ก็ boost ไปก่อนเลยอิสระแพมมาเลยมาเยอะๆอือหือนั่นไงโอ้โหเต็มที่ขี้เต็มส้วมนะครับโอ้โหโอ้โหมามามา ด้านหน้าก็ให้มันแดกไปเลยนะครับเชิญตามสบายด้านหลังนี้เรายิงกันไปก่อนเลยอื้อปึ๊บมาโอ้ช็อตไปแล้วนะครับโอ้มาแล้วไอไอตัวเปรตนั้นมาแล้วนะครับไอตัวเปรตมาแล้วช็อตไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ยิงไปอีกนะผม พูดปาดพูดปาดยิงเข้าไปโอเคมิ้นต้องมาแล้วครับจังหวะนี้อึ๊บเออช็อตไปก่อน โอ้โหช็อตกันอย่างรุนแรงช็อตกันอย่างรุนแรงแล้วก็มันเพิ่ม buff แล้วนะครับผมโอ้ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะครับตอนนี้เรายังไหวอยู่แต่ตัวอื่นไม่รู้นะครับช็อตไปก่อนเออดีมากดีมากโอ้ตัวนี้มันบินลอยข้ามมาเลยเหรอวะเนี่ยชิบหายแล้วมึงลอยไปเออมึงลอยไปเลยลอยไปเลยนะครับช็อตไปอีกนะครับโอ้มากันเต็มอือช็อตกันไปอีกช็อตกันไปอีกเลยโอ้กูวางทับ ทับไม่ได้นะครับลืมเอออันนี้จัดไปอีกนะครับ เอ่อ ulti ใส่นี้ไปก่อนอย่าเพิ่งหาย ulti โอเคมิ้นมาปื๊บนะครับโอ้โหมิ้น boost แล้วนะครับมิ้น boost แล้วก็ช็อตไปเลยเต็มที่เออดีมากดีมากน้องเห็ดมาอีกแล้วนะครับผมก็ boost มิ้นเข้าไปอีกทีไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนี้มิ้น <laughs> หามิ้นไม่เจอแล้วกูเออช็อตไปอีกนะครับช็อตไปอีกเออ โอ้มิ้นมาอีกแล้วเหรอมิ้นมาอีกแล้วเราก็จัดไปเลยนะครับนี่เออไม่ใช่มิ้นซี ulti อะไรกูพูดมั่วไปหมดแล้วเนี่ยอึบช็อตไป ช็อตไปอีกนะครับโอ้ด้านบนด้านบนว่ะเฮ้ยช็อตไปอึบนี่เป็นไงนะครับสองสองแล้วนะครับผมสองแล้วสองแสนแล้วนะครับเอน้องเห็ดก็มาด้วยนะครับผม ulti หมดแล้วเหรอ ulti เต็มนะครับมาหน่อยเออช็อตก็ไปอีกนะครับโอ้โหรุนแรงมันเลยพะยะค่ะมันมากเลยนะ นี่ช็อตไปอีกโอ้สายยิงนี่ตัวยิงนี่ก็ร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ะมันจะช็อตอ่าแต่หัวโค้งๆไปหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ยิงไปด้วยนะครับด้านบนก็วางไว้อีกร้อยแรงร้อยแรงแกงัวอึ๊บอันนี้ไปอีกหนึ่งนะครับ โอ้ไอไอไอตัวไอตัวควายกระบือเดี๋ยวมิ้นมาหน่อยมิ้นไปเลยนะครับเออเป็นไงเมืองเป็นไงน้องมิ้นต้องมามาอีกเยอะๆนะครับมิ้น เออเออช็อตไปช็อตไปดีมากมิ้นต้องมาอีกนะครับจังหวะนี้อีกสิบห้าวิโอ้โห ulti กูไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยเออมิ้นมาหน่อยสองสามทีรัวไปเลยนี่มิ้นมาอีกทีนะครับเออสี่แสนเหรอได้อยู่นะครับเออ ช็อตไปให้เม็ดชาดนี้เรียบร้อยไหมนะครับอีกสองวิเรียบร้อยครับผมเอาชนะมาได้อย่างขาดลอย <laughs> มันได้เท่าไหร่วะเนี่ย สี่แสนแปดนะครับโอเคพอได้อยู่นะโอ้ยดีดีแผนนี้ดีนะครับเดี๋ยวเราขอลองมาอีกครั้งก็แล้วกันรอบนี้นะครับเราเน้นตัวไหนดีวะเนี่ยเอาเป็นน้องสายฟ้านี้ดีไหมวะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะผมนี่สายฟ้าตัวนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็ เอ่อสายฟ้านี้ไปอีกหนึ่งนะครับ น้องเห็ดแล้วก็มิ้นตัวนู้นเหมือนเดิมเลยนะครับได้ผลได้ผลไหนเห็ดแล้ววะเนี่ยเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็น้องมิ้นสองตัวนี้ไปเลยนะครับผมโอเคลุยกันเลยครับผมไป เรามาเตรียมการกันก่อนนะครับน้องเห็ดของเราก็วางไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับจึ๊บจึ๊บวางเอาไว้วางเอาไว้เลย วางไว้เต็มนะครับอีอีแน่นะครับ <laughs> วางไว้เต็มเลยน้องเห็ดโอเคละครับเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยซิว่าแผนนี้จะ work หรือเปล่านะครับผม <laughs> ไปลุยเลย มิ้นมาหน่อยครับมิ้นอันนี้ไปเลยครับผม boost boost อย่างรุนแรงไป โอเค อ่าได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคขอเต็มเต็มกว่านี้เออโอ้โหเต็มที่เลยสุดยอดนะครับต่อไปก็เป็นนี่นะครับวางเอาไว้ก่อนแล้วก็สายฟ้าก็ไปด้วยนะครับผมอันนี้มาอีกนะครับผมอีกหนึ่งทีจัดไป ด้านบนเหรอนี่ยิงไปเลยนะครับมิ้นมาแล้วต้องบูทเลยจังหวะนี้เออช็อตไปก่อนแล้วหนึ่งทีนะครับที่เหลือก็ยิงยิงมันเข้าไปเออเออดีมากดีมากลูกดีมากเลยลูกโอ้โหมาแล้วไอ้ไอ้กระทิงไอ้กระทิงหน้าบื้อนะครับไอ้กระทิงหน้าบื้อมาแล้วนี่จัดไปก่อนยิงไปด้วยนะครับมาเลยครับมิ้นมิ้นต้องมาแล้วอึบเออช็อตไปก่อนนะครับหนึ่งดอกหนึ่งดอกแล้วชอกช้ำนะครับ <laughs> อันนี้ก็วางไว้นะวางต่อๆกันมันจะเพิ่มความแรงขึ้นนะครับโอเคจัดไปเลยช็อตไปครับผมนี่โอ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเยอะนี่พลังมหาศาลนะครับผม <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วโอ้ยอย่ายิงมาซิมึงยิงมาไม่ได้นะเว้ยไหนวะเนี่ยตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม โอเคเห็ดเห็ดมาก่อนครับบูทไปเลยนี่เห็ดมาเห็ดมาแล้วปัญญาเกิดนี่ รัวไปก่อนเลยครับตรงนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โอ้โอ้มาเต็มหมดมาเต็มหมดไม่ทันแล้วมาหน่อยมิ้นมิ้นมาหน่อยครับมิ้นตรงนี้จัดไปเออมิ้นต้องมาแล้วอันนี้ก็จัดไปเลยนะครับยิงเข้าไปอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงเออตายหาไหมเนี่ยยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอมึงโอเคมิ้นต้องมาอีกทีนะครับมาอีกทีได้หรือเปล่านี่ตูมเข้าไปนะฮะเออมาเลยครับนี่น้องมะนาวต่างนุชมนุษย์ค้างคาวบ้าบอคอระคังอะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้ยรัวเข้าไปรัวเข้าไปอีกนะครับรัวเข้าไปอีกช็อตมันเลยช็อตมันเดี๋ยวนี้มันมาแล้วว่าตัวตีลังกานะครับโอ้มาแล้วมาเร็วมาเร็วเต็มหมดเต็มหมดมินต้องมาจังหวะนี้ปุ๊บช็อตไปเลยครับผมน้องมินดีมากดีมากมินมาอีกแล้วมินมินต้องมาอีกแล้วนะครับเออช็อตไปอีกทีเออรอบูทบูทตัวไหนวะเนี่ยกูไม่เห็นอะไรหมดแล้วอันนั้นให้มันปล่อยปล่อยไปเลยนะผมปล่อยไปเลยไม่เป็นไรเรายังเหลือๆอยู่นะครับไหนดีวะเนี่ยตัวไหนดีวะเนี่ยมั่วหมดแล้วนะครับตอนนี้เอ่อช็อตตัวนี้ไป มินมาอีกแล้วนะครับมินมาอีกแล้วตรงนี้จัดไปเลย ulti บวกมินเข้าไปนี่ <laughs> ได้มาสามแสนนะครับรอบนี้ โอ้ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะโอเคแล้วครับรอบนี้นะฮะเราขอใช้เป็นอ่าไหนน้องสายฟ้าแล้ววะ สายฟ้าธรรมดาตัวนี้ไปดีไหมวะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะผมประจันหน้ากันเลยนะผมเอาก๊อปปี้ไปด้วยเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยตัวนี้นะฮะแล้วก็ที่เหลือขอเตรียมการมิ้นไปไหนมิ้นวะเนี่ยมิ้นสองตัวไปเลยนะผมปึ๊บปึ๊บแล้วก็น้องเห็ดหูหนีหนึ่งตัวอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคลุยครับประมาณนี้ มาดูซิว่าเราจะชนะมันได้หรือเปล่านะผมแผนนี้อ่าโอเคครับผมเตรียมการไว้ประมาณนี้นะครับ <laughs> มาลองดูกันซินะฮะว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะผมในด่านนี้โอเคลุยเลยนะครับแผนอะไรของกูก็ไม่รู้นะครับผมนี่บูทไปก่อนเลยปึ๊บมาเลยมาเลยวางไว้อีกนะครับเออมาเลยเต็มที่นะครับรอบนี้โอเคอันนี้วางไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่งอันนี้สองวางไว้แล้วนะเดี๋ยวมิ้นยังไม่ต้องก่อนนะครับผมมิ้นยังไม่ต้องก่อนจังหวะนี้อึ๊บมาเลยมิ้นมาแล้วช็อตไปนะฮะเออช็อตไปซ้ำมึงเนี่ยเออลุยไปลุยไปเลยครับรอบนี้แหละมึงเจอของดีของกู <laughs> รอยนี่บอกเลยว่ารอยเออไอควายธนูมาอีกแล้วไอควายธนูมึงใจเย็นนะเว้ยไอควายธนูเดี๋ยวมิ้นมาหน่อยมิ้นมาหน่อยปึ๊บช็อตไปเออช็อตไปเลยนะลุยไปครับลุยแข่งลุยแข่งไปเดี๋ยวนี้นี่สายฟ้าอย่างหนักหน่วงครับโอ้โหสูสีว่าเฮ้ยรอบนี้ กูดูท่ากูน่าจะแพ้อีกแล้ว เออถ้าสูสีแบบนี้ชอบแพ้นะผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรลุยไปอีกนะผมอีกหนึ่งอันโอเคลุยไปเลยไหนมาหน่อยมิ้นครับจัดไปช็อตไปสิครับนี่น้องมิ้นของเรานะ ulti ก็มาอีกแล้วนะครับผมไอ้นี้ก็วางไว้ด้านบนเลยด้านล่างก็อีกหนึ่งตัวนะครับมิ้นไอ้นี้ boost หน่อยเออ boost พระอาทิตย์มาหน่อยครับเยอะๆแล้วก็มิ้นตัวนี้ไปอีกหนึ่งทีปึ๊บนี่แน่โอ้พระอาทิตย์มาอีกแล้วนะครับโอ้โหมัวตัวไปหมดตอนนี้มัวตัวไปหมดเลย <laughs> อาเทด้านบนเหรอด้านล่างก็อีกหนึ่งโอ้มันยิงมาใส่กูด้วยมันยิงมาใส่กูได้ไงไม่ดีเลยมึงนี่ยิงเข้าไปแบบหนักๆและมันๆครับผมอ่าอันนี้อีกหนึ่งนะครับน้องมิ้นต้องมาแล้วจังหวะนี้ปึ๊บช็อตไปเลยนี่เออรุนแรงไหมเนี่ยรุนแรงเหลือเกิน <laughs> ร้อยร้อยร้อยโอ้ยแผนนี้ร้อย ulti ก็มาอีกแล้วนะผม ulti มาแล้วก็ใส่มิ้นไปเลยเดี๋ยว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 รอมันมาให้ใกล้ๆกว่านี้ก่อนนะครับมาเลยมาเลยโอ้มาอีกแล้วโอเคมิ้นมานะครับมิ้นมาปัญญาเกิดนี่ช็อตไป ไหนวะเนี่ยโอ้โห ไม่เทตังเลยครับผมเออน้องเห็ดก็วางไว้ด้านหน้าด้วยนะครับโอ้โหมัวตัวกลัวตอกมาแหละครับผมตอนนี้เอออีกยี่สิบสองวินะครับมิ้นต้องมาอีกเออมิ้นต้องมาอีกใช่ไหมนี่โอเควางไว้ด้านหน้าด้วยนะครับผมอันนี้ก็วางไว้อีกทีได้อีกทีได้หรือเปล่าอันนี้มิ้นมานะครับอันนี้มิ้นมาอีกทีจัดไปช็อตเออรุนแรงไปเลยนะฮะโอ้โห ได้สี่แสนกว่าเลยหรือเนี่ยโอ้ยแผนนี้น่าน่าสนนะเพราะว่า <laughs> กระจุยกระจายดีโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับผมสำหรับน้องมิ้นสายฟ้าของเรานะฮะถือว่าใช้ใน arena นี้สุดๆเลยนะผมใน arena นี้ต้องใช้พวกมิ้นนี่นะเพื่อช่วยกันนะผมมันจะช่วยเพิ่มคะแนนได้เยอะมากๆเลยนะเพิ่ม buff ให้กับพืชของเราอะไรแบบนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอยากให้ผมทำตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ